รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยเมืองเกษตร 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 เมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียง อยู่อย่างพอดี เมืองไทยดีดีอเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีอะเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร
สวัสดีค่ะ เมืองไทยเมืองเกษตรวันนี้นะคะนำคุณผู้ชมมาที่บ้านสวนพฤกษาไม้ด่างไม้ประดับไม้มงคลอยุธยา ในพื้นที่ตำบลกะมังอำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ วันนี้นะคะเราจะนำมาดูเรื่องของการดูแลและก็รักษาพันธุ์ไม้ด่างไม้ประดับไม้มงคลกันค่ะ ว่าเขามีวิธีการดูแลอย่างไรค่ะ
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday.
เข้ามาอยู่ภายในไม้สวนพฤกษาไม้ด่างไม้มงคลอยุธยาแล้วนะคะ อยู่กับเจ้าของบ้านสวนพฤกษานะคะ คุณชาติชายแก้วกล่ำหรือลุงชาติค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ วันนี้มีโอกาสลงพื้นที่มาดูเรื่องของไม้สวน ไม้ด่างไม้ประดับ ที่นี่มีการปลูกไม้สวนไม้ประดับประมาณมากน้อยแค่ไหนคะ
เอ่อถ้าถามปริมาณเอ่อตอบยากเนื่องจาก
อืม
ถ้าถามระยะเวลาเนี่ยประมาณได้ว่าสักสิบปี
โอ้
นะฮะแต่ว่าปริมาณเนี่ยเอ่อ ทำทุกวันนะฮะแล้วก็เอ่อขยายพันธุ์ทุกวันปลูกทุกวันเลยเลยจับไม่ได้แต่ถ้าถามว่ามีประมาณเนี่ยเอ่อเป็นหมื่นต้นครับ
หลากหลาย ย้อนถามนิดนึงทำไมถึงเลือกที่จะมาปลูกเรื่องของไม้ประดับไม้สวน
ใช่ เอ่อจริงๆแล้วต้องขออนุญาตว่าเป็นความชอบส่วนตัวก่อนนะสมัยก่อนก็ยังเอ่อไม่ได้ปลูกเพื่อจำหน่ายนะฮะเป็นการปลูกเองเพื่อ
ค่ะ ค่ะ สะสม
เอ่อเพื่อสะสมเพื่อเรียนรู้เพื่อความพักผ่อนนะเพื่อสันทนาการของตัวเองอะไรก็แล้วแต่นะแต่ด้วยพอมีปริมาณมากขึ้นมีเอ่อเพื่อนฝูงมากขึ้นมีคนชมมากขึ้น
อืม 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 ค่ะ
ก็เกิดการแบ่งปันแล้วก็ในสุดก็เกิดการเอ่อเป็นสวนเพื่อการจำหน่ายนะ
ค่ะแรก ๆ เลยเราเริ่มเล่นไม้อะไรก่อนคะ
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ปลูกต้นไม้เนี่ยนะครับ เอ่อเขาจะ ขึ้นชื่อว่ารักต้นไม้เนี่ยปลูกทุกชนิดจะปลูกผักสวนครัวปลูกไม้ใบปลูกไม้ผลเอ่อเหมือนกันหมดเพียงแต่ว่าในในส่วนตัวผมเองเนี่ยเอ่อเป็นคนที่ชอบเอ่อไม้ใบมาก่อนนะฮะจึงได้เอาใจใส่มุ่งเน้นมาที่เรื่องไม้ใบเป็นหลักครับ
ค่ะ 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 อ๋อ เน้นเรื่องไม้ใบเลย ตอนนั้นเรามีการหาเรื่องพันธุ์ไม้ต่างๆจากไหนเป็น
ครับ
เป็นหลักคะ
ส่วนใหญ่แล้วก็เกิดจากการเมื่อเราไป ชอบต้นไม้มีตลาดต้นไม้ที่ไหนบ้างนะสายพันธุ์ที่เรายังไม่มีก็เอาสะสมนะส่วนใหญ่ก็จะหาโดยวิธีนี้นะอีกวิธีหนึ่งก็อาจจะมาจากพวกนิตยสารต่างๆนะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ก็คือชอบเรื่องไม้ใบ แล้วทำยังไงถึงเริ่มศึกษาเรื่องของการขยายพันธุ์คะ
ต้องบอกอย่างว่า ทั้งหมดเนี่ย ไม่ได้เป็นการศึกษาโดยตำราอย่างเดียวนะฮะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเอ่อเรียนพักลักจำเป็นส่วนใหญ่นะฮะบวกกับการที่เราเป็นคนชอบแล้วก็ต้องอยู่กับต้นไม้ตลอดเวลาก็จะศึกษาเขาเองว่าเขานั้นจะแต่ละทิศจะชอบแบบไหนนะครับ
อืม อืม ค่ะ ตั้งแต่เราปลูกต้นไม้มา สิบ กว่าปีเนี่ย เราผ่านเรื่องของ กระแสของต้นไม้ต่างๆมา เดี๋ยวมีขึ้นมีลง มีราคาที่สูงที่สุด ช่วงไหนเป็นช่วงที่มีจังหวะของการขึ้นมากที่สุดคะ
เอ่อต้องยอมรับว่าต้นไม้เนี่ยนะครับถ้าหากว่าใครที่เคยจำได้เมื่อสมัยนานมากพอสมควรจะมีกระแสต้นไม้อย่างเขาเรียกเอ่อ
อืม
เสน่ห์จันขาวช้างเผือก
อืม
อะไรรุ่นรุ่นนั้นนะเมื่อประมาณสักยี่สิบสามสิบปีแต่ว่าที่เรา
ค่ะ
คนมาเล่นต้นไม้กันมากมาสะสมต้นไม้กันมากเนี่ยจะเป็นช่วงที่เกิดสถานการณ์โควิดพอดี
อืม
นะครับ
ค่ะ ทราบว่าช่วงโควิดนี่ต้นไม้ราคาขยับตัวแบบสูงขึ้นหลายเท่าตัวเลย
หลายเท่าตัวครับ
ค่ะ อย่างเช่นอะไรบ้างพอจะยกตัวอย่างได้ไหม
เออผมผมขออนุญาตนะครับว่า ถ้าหากว่า ท่านผู้ชมเขาชมได้นะครับว่าเอ่อต้นนี้คือเสน่ห์จันทร์บุษราคัม
ค่ะ ค่ะ
เอ่อต้นนี้เดิมทีเลยเนี่ยยังไม่มีโควิดยังไม่มีคนสะสมต้นไม้
ค่ะ
นะครับสวนเนี่ยจำหน่ายต้นหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเอ่อหลังจากเกิดกระแส นิยมไม้ด่างแล้วเอ่อ บุษราคัมเนี่ยขยับราคาขึ้นไปเนี่ยนะฮะเอ่อเวลาจำหน่ายกันเนี่ยเขาคิดเป็นใบ
อืม
ใบละ หนึ่งหมื่น
อืม
นะฮะเหมือนกับเอ่อเขาเรียกก้านส้มด่างเห็นไหมใบละแสนต้นละล้านกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะอืม
นะครับ
ต้นนี้ก็คือหลายหมื่น
ต้นนี้ก็ถ้าเผื่อเป็นสมัยนั้นประมาณสิบใบตัวนี้ก็ประมาณ เจ็ดแปดหมื่นครับ
โอ้ ค่ะ ค่อนข้างสูง
นะ
แต่ปัจจุบันก็คือสถานการณ์กลับมาสู่ภาวะปกติ
ภาวะปกติครับ
ราคาต้นไม้ก็คือราคาที่จับต้องได้
ใช่ครับ
ค่ะ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่คนรักต้นไม้ก็คือยังไงเขาก็ยังจะเลือกซื้อต้นไม้ที่เขาชอบ ไม้มงคล ไม้สวย ไม้ประดับ ไม้ด่างไปตกแต่งบ้านอยู่
ครับคือต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าต้นไม้เนี่ย
ค่ะ
เมื่อ ในสถานการณ์โควิดเนี่ยนะฮะเป็นเป็นต้นไม้กระแส
อืม ค่ะ
แต่ตอนนี้ ไม่มีกระแสแต่ความที่ตลาดต้นไม้ยังอยู่คนรักต้นไม้ยังซื้อต้นไม้ตอนนี้เหมือนกับเป็นการกรองเลยฮะกรองว่าคนที่มีต้นไม้อยู่ในมือตอนนี้คือคนที่รักต้นไม้จริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นคนรักต้นไม้จริงๆ เขาจะต้องดูแลต้นไม้ยังไงบ้าง พอจะแนะนำได้ไหมคะ
เออคืออยากจะเรียนคุณแอนอย่างนี้นะครับว่า
ค่ะ
ต้นไม้เนี่ยถ้าปลูกทั้งสวนเนี่ย
ค่ะ
ต้นไม้ถ้าเผื่อจะให้เขามีความสวย
ค่ะ
นะครับ มีความงอกงาม
ค่ะ
ต้องมีองค์ประกอบสักสักสามอย่างนะครับ
ค่ะ
อย่างที่หนึ่งเนี่ยต้นไม้เนี่ยต้องได้แสงแสงเนี่ยต้องสามร้อยสามร้อยหกสิบองศาพอดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะหนึ่งได้แสงก็ ทีนี้เวลาเราจะปลูกต้นไม้เราต้องพิจารณาเองว่าต้นไม้ที่เราจะปลูกอย่างสมมติผมยกตัวอย่างเสน่ห์จันทร์
อืม ค่ะ
เขาจะต้องการแสงเนี่ยพรางแสงเนี่ยใช้สแลนพรางแสงประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอย่างที่สองที่ต้นไม้ต้องการก็คือความชื้น
อืม
นะฮะความชื้นก็เราก็ดูเองว่าจะให้ปริมาณน้ำมากน้อยเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับประสบการณ์นะฮะ
อืม
และอย่างที่สามก็คืออาหารอาหารก็ได้แก่ปุ๋ยทั่วไปก็แล้วแต่ฮะจะเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยวิทยาศาสตร์อะไรก็แล้วแต่ครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าแต่ละต้นเรามีพวกใบที่มันไม่สวยแล้วแห้งๆแล้วเราก็ดึงทิ้งได้เลยใช่ไหมคะ
ดึงทิ้งได้เลยครับ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ ตรงนี้ไม่มีประโยชน์อยู่แล้วกับต้นไม้
ใช่ครับ
ค่ะ ที่นี่ปลูกไม้ค่อนข้างหลากหลาย พอจะแยกจำแพะจำเอ่อจำแนกได้ไหมคะว่ามันมีอะไรบ้าง
เอ่อไม้เนี่ยต้องยอมรับว่าวงต้นไม้หรือตระกูลต้นไม้เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ
ค่ะ
นะแต่ว่า ในส่วนของเสน่ห์จันทร์ก็ถือว่าเป็น ตระกูลหนึ่งหรือวงหนึ่งนะฮะแต่ไม้ไทยปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ที่แพร่หลายมากที่สุดเห็นจะเป็นพวก อโกนิมาหรือหรือของเดิมนะฮะเราเรียกว่าตระกูลแก้วกาญจนาก็คือไม้ใบ
อโกนิมา ค่ะ ค่ะเป็นใบสวยงามสีสวย
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ
ส่ง ออกต่างประเทศด้วย
ส่งออกต่างประเทศครับตระกูลอโกนิมานั้นส่งออกต่างประเทศเป็นไม้ใบ
ประเทศไหนเขานิยมมากที่สุดคะ อโกนิมาเนี่ย
อโกนิมาเอ่ออโกนิมาเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในในเอเชีย
อืม
นะครับเอ่อประเทศที่ คู่ค้าขายกับไทยเราเนี่ยส่งต้นไม้ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ใน
ค่ะ
อินโดมาเลนะครับแต่ช่วงสถานการณ์ตอนที่ต้นไม้กระเตื้องไม่สุดเนี่ยตอนนั้นกลับมามีญี่ปุ่นมีจีนแล้วก็มีเวียดนาม
ค่ะ อืม ค่ะแล้วก็มีไม้ใบซึ่งเป็นใบสวยงามประประเภทเฟิร์น
นะ ครับคือคืออย่างนี้คุณแอนครับว่า สวนเนี่ยก็ต้องปรับตัวจากสมัยก่อนเมื่อ
อืม
ขณะนั้นเนี่ยคนนิยมเล่นไม้ด่างแล้วราคาสูงมากแต่สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย
อืม
คนเล่นไม้ด่างเนี่ยลดปริมาณลงอย่าง อย่างรวดเร็ว
ค่ะ
นะแต่ชาวสวนก็จะปรับตัวว่าในเมื่อไม้ด่างไม่ได้แต่ชาวสวนได้อยู่ได้เพราะฉะนั้นไม้ที่ เอ่อคนทั่วไป
ค่ะ
ปลูกบ้านมีบ้านจัดสรรทุกคนต้องปลูกต้นไม้เพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะเลือกต้นไม้ที่มีราคาถูกแต่ว่าให้ความร่มรื่นให้ความเขียวขจีนะเพราะฉะนั้นชาวสวนก็จะปรับตัวหันกลับมา
อืม ค่ะ ค่ะอืม เล่นไม้ใบ
เอ่อไม่ไม่ไม่ได้ทั้งหมดนะฮะแต่ว่าบางส่วนนั้นต้องมาปลูกต้นไม้เพื่อการจำหน่ายให้สำหรับคนทั่วไปครับ
ค่ะ แล้วเมื่อกี้เราพูดถึงเสน่ห์จันทร์แล้วที่นี่มีเสน่ห์จันทร์หลายพันธุ์ด้วย จะพาให้พาไปชมเรื่องของเสน่ห์จันทร์นิดนึงค่ะ
เอ่อได้ครับเอ่อที่นี่จะมาสัก
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then,
ค่ะ และนี่ก็คือไม้มงคลนะคะ ซึ่งอยู่ในความนิยมของคนรักไม้ค่ะ ก็คือเสน่ห์จันทร์
อ่าอันนี้นี่คือตระกูลเสน่ห์จันทร์ครับ
อืม ค่ะ เสน่ห์จันทร์มีความมงคลยังไงบ้างคะ
เอ่อเสน่ห์จันทร์เนี่ยโบราณเราถือว่าเป็นไม้มงคลมงคลอย่างแรกเลยครับชื่อเราถือกันว่าชื่อเป็นมงคลก่อนนะเรียกว่าไม้เสน่ห์จันทร์ครับ
ค่ะ อื ม ค่ะ ก็คือมีทั้งหมดเยอะไหมคะสายพันธุ์เขา
เอ่อเสน่ห์จันทร์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ประมาณสักสิบกว่าชนิดนะครับแต่ในปัจจุบันนี้มันจะมีไม้ที่แตกออกไปก็ค่อนข้างจะอีกประมาณสักเท่าตัวประมาณสักยี่สิบ
สิบกว่าชนิด
ยี่สิบชนิดได้ครับ
อืม ค่ะ แต่ราคาของเขาก็ยังคงแบบไม่ตกมาก
เอ่อคือถ้าเป็นไม้ ตอนนี้เสน่ห์จันทร์เนี่ยนะครับเอ่อ ทั่วๆไปที่ท่านเห็นเนี่ย ถ้าเผื่อนอกเหนือจากตัวไม้ด่างบางตัวเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ราคาร้อยสองร้อยเท่ากับสมัยเอ่อยังไม่มีกระแส
อืม
นะครับก็เป็นราคาปกติตามท้องตลาดทั่วไปครับ
ค่ะ ก็คือเนี่ยให้แนะนำหน่อยค่ะ ตอนนี้เรามีพันธุ์อะไรบ้างคะอันนี้
เอ่ออย่างนี้คือเสน่ห์จันทร์เจ้าจอมครับ
ค่ะ
นะ
ลักษณะใบเขาก็จะแตกต่างออกไป
ลักษณะเจ้าจอมจะคล้ายๆกับเสน่ห์จันทร์ขาวนะครับแต่ว่าจะมี
อืม
ทรงรูปหน้าจะเปลี่ยนไปนะฮะมีมีมีเสน่ห์ตรงตรงรูปหน้า
ค่ะ ค่ะซึ่งเสน่ห์จะเป็นไม้โบราณ
นะครับ เป็นไม้โบราณครับ
ค่ะ ตั้งแต่สมัยไหนคะ
เอ่อเท่าที่ได้ยินได้ฟังมาเนี่ยเสน่ห์จันทร์เนี่ยน่าจะมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาโดยเฉพาะความเป็นเสน่ห์จันทร์เนี่ยนะครับ
อืม อืม
ถ้าเราเคยได้ยินว่าสมัยก่อนเนี่ย พระเกจิอาจารย์
ค่ะ
นะจะทำพระเนื้อว่านเนื้อผงนะครับ
อืม
ตัวหนึ่งที่จะเอาไปผสมมวลสารสำหรับผลิตนะก็คือเนื้อของเสน่ห์จันทร์
ซึ่งจะสมัยโบราณเลยพันธุ์เสน่ห์จันทร์โบราณจะเป็นพันธุ์ไหนคะ
เสน่ห์จันทร์โบราณที่ชาวบ้านทั่วไปจะอยู่ประมาณสัก สามสี่ชนิดก็คือตัว ที่คุณแอนกำลังจับเนี่ยตัวนี้คือเสน่ห์จันทร์ขาวนะตัวนี้ที่
ค่ะ ค่ะ
เอ่อบอกว่าพระเครื่องทั้งหลายเนี่ยที่เอาไปผสมมวลสารเนี่ยจะใช้เสน่ห์จันขาวเป็นหลัก
ค่ะ นี่ก็คือแบบพันธุ์โบราณเลยตั้งแต่สมัยโบราณเลย
นะ พันธุ์โบราณครับ ครับจันขาวจันเขียวนะฮะเอ่อนี่คือไม้โบราณ
ค่ะ
จันขาวจันเขียวเอ่อจันแดงนะครับ
อันนี้คือจานดำ
อันนี้คือจันดำครับ
ค่ะ
นะ
ก็คือเราจะใบเขาก็จะแตกต่างกันไป
ครับ
อันนี้คือ
อันนี้คือเสน่ห์จันโกเมนนะฮะความเป็นโกเมนกับเสน่ห์จันแดงค่อนข้างจะเหมือนกันนะจะเปลี่ยนกันตรงเฉพาะรูปหน้าใบนะถ้าเผื่อเป็น
โกเมนนะคะ
เสน่ห์จันโกเมน
ค่ะ
ใบจะเป็นทรงกลมนะครับ
ค่ะ แล้วจานแดงจะเป็น
นะถ้า ถ้าใบ จันแดงใบจะเป็นรูปใบโพหรือรูปหัวใจ
อืม
นะครับที่ที่จะมีความแตกต่าง
ค่ะ นี่ก็คือจานแดง
นะ จันแดงจะเป็นรูปใบโพหรือรูปหัวใจนะแต่ถ้าเป็นโกเมนจะลักษณะใบเป็นทรงกลมนะครับ
อืม อืม ค่ะ และนี่ก็คือ
ตัวนี้ ทั่วไปที่เมื่อช่วงโควิดระบาดมากที่สุด <laughs> ก็คือเสน่ห์จันทร์ประกายดาวครับ
ประกายดาวนะคะ
ประกายดาวครับ
ค่ะ เราจะเห็นใบเขาจะมีความด่างน้อยๆ
นะ ใช่ครับก็ก็ด่างมากด่างน้อยแล้วแต่นะครับตัวนี้ก็เช่นเดียวกันตัวนี้ก็เป็นประกายดาวเหมือนกันนะครับ
ค่ะ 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 แต่นี้จะด่างออกชมพู
จะด่างออกชมพูครับ
ค่ะ
นะ มีอีกตัวหนึ่งที่ จะ ที่บอกว่าเอาไปทำเป็นมวลสารผสมสำหรับ
ค่ะ
พระผงพระเครื่องนะตัวนี้คือเสน่ห์จันหอม
ค่ะ อืม
เสน่ห์จันหอมเนี่ย ถ้าหากว่าใครได้สัมผัสอ่ะผมให้ลองคุณแอนนะฮะ
ค่ะ
คุณลองลองลองดมกลิ่น
ให้ดมที่
อ่าแล้วแล้วแล้วบอกซิว่ามีกลิ่นไหม อ่าจะมีกลิ่น
กลิ่นฉุนมาก
ชัดเจนมาก
ค่ะ
นะครับนี่นี่คือเสน่ห์จันหอม นะครับ
ค่ะ แต่เขาหอมจริงๆนะคะ หอมแบบสมุนไพร
ใช่ครับหอมหอมแบบสมุนไพร
อืม แต่ว่านี่ไม่เหมือนใครเลยค่ะ เสน่ห์จันทร์ที่ไม่เหมือน ไม่เหมือน
เอ่อตัวนี้คือเสน่ห์จันทร์ประกายดาวครับแต่ว่าตัวนี้กลายเขาเรียกกลายนะฮะนะฮะเป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ และที่เราเห็นอยู่ ใบนั้น
เอ่อครับถ้าหากว่าตัวนี้
ค่ะ
ที่ คนเลี้ยงต้นไม้นิยมก็คือเสน่ห์จันทร์บุษราคัมแต่เสน่ห์จันทร์บุษราคัมเนี่ยมีอยู่สองชนิดก็คือด่างเหลืองกับด่างชมพู
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือด่างชมพู
อ่ะตัวนี้คือด่างชมพูครับ
ค่ะ
นะ
แล้วก็ติดไว้ด้วยว่าไม่ขาย
เอ่อพอดีต้นนี้เจ้าของสวนกำลังจะขยายพันธุ์นะฮะ
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะ พูดเรื่องของขยายพันธุ์ อ่า เสน่ห์จันทร์มีการขยายพันธุ์แบบไหนคะ
เอ่อเสน่ห์จันทร์เนี่ย ค่อนข้างจะขยายพันธุ์ได้หลายวิธีนะครับ
ค่ะ
เอ่อมีส่วนหนึ่งก็คือการเพาะเนื้อเยื่อนะครับแต่ว่าชาวสวนเนี่ยจะไม่ค่อยนิยม
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากความแข็งแรงของการเพาะเนื้อเยื่อกับความเป็นธรรมชาติความเป็นธรรมชาตินั้นจะแข็งแรงกว่า
ค่ะ
นะครับในส่วนของเกษตรกรที่จะขยายพันธุ์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแยกหน่อ
ค่ะ
นะแต่ว่า ในฐานะที่บ้านสวนพฤกษาเนี่ย
ค่ะ
ก็จะให้ความรู้เกษตรกรว่าถ้าเราต้องการปริมาณที่เร็วขึ้นนะการแยกหน่อ
ค่ะ
บางทีต้องใช้เวลาเดือนสองเดือนกว่าจะมีหน่อสักหน่อหนึ่ง
ค่ะ
นะแต่ว่าการขยายพันธุ์ที่นี่นั้นจะขยายพันธุ์โดยการหั่นชิ้นตานะแล้วนำชิ้นตานั้นลงไปเพาะ
ค่ะ
นะครับ
และวันนี้สวนพฤกษาสวนบ้านพฤกษาจะมีการขยายพันธุ์โดยการหั่นชิ้นตาให้เราดูด้วย
อ๋อได้ครับยินดีเพื่อเพื่อเป็น
ค่ะ
ความรู้ให้กับเกษตรกรที่ต้องการขยายพันธุ์นะครับ
ค่ะ
นะ ผมขออนุญาตคุณแอนเลยว่าอย่าง ต้นนี้
อันนี้
ต้นนี้ก็คือเสน่ห์จันทร์บุษราคัมเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
วิธีการนะที่เราหั่นชิ้นตานะครับ จากต้นไม้ต้นเดียวถ้าหากว่าเกษตรกรอยากจะขยายพันธุ์ให้มัน ได้รวดเร็วได้ภายในสิบต้นยี่สิบต้น
ค่ะ
นะเราก็ใช้วิธีการขยายพันธุ์โดยการหั่นชิ้นตานะ
ค่ะ
ผมจะขออนุญาต สาธิตการหั่นชิ้นตา
ได้ค่ะ
คร่าวๆให้เกษตรกรชมไปเลยนะครับทีนี้วิธีการหั่นชิ้นตาเนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะ
ถ้าตามภาษาเขาเรียกว่า ล้มต้นเลยนะครับ นะ นำดินออกหมดเลยนะครับ นะ จากนั้น ทำความสะอาดนะครับด้วยน้ำเปล่าครับ นะ สิ่งหนึ่งที่ ต้อง พึงระวังก็คือการรักษาความสะอาดของต้นไม้ที่จะหั่นชิ้นตานะครับเพื่อไม่ให้เชื้อรานั้นติดนะฮะ ดูว่าก้านใบ ไหนที่คิดว่าไม่น่ามีประโยชน์แล้วนะเราเอาออกได้เลยครับนะจะเหลือไว้ตรงยอดเนี่ยประมาณสัก สามถึงสี่ ใบ
ใบละหมื่นนะคะ
นะ
<chuckles>
จากนั้นเนี่ยนะครับ ผมให้ คำจำกัดความว่าการจะผ่าต้นไม้ ก็คือเหมือนกับแพทย์ที่จะทำการผ่าตัดคนนะฮะ คนที่จะเข้าทำการศัลยกรรมผ่าตัดได้ต้องความสะอาดนะหมอต้องจับเราอาบน้ำต้องจับเราโกนผมต้องทำความสะอาดนะครับต้นไม้ก็เช่นเดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้นต้นไม้ที่เราจะไปหั่นชิ้นตา ทำความสะอาดครับ
I don't think so.
อ่า เอ่อเดี๋ยว หลังจากนี้เราจะป้องกันการติดเชื้อโดยการจุ่มในน้ำยาเชื้อราป้องกันนะครับเอ่อ
No, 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 no. I don't think so.
ไม่ได้ห่วงว่าถ้าเอารากออกหมดแล้วเดี๋ยวต้นไม้จะไม่มีรากทำไง
No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
จริงๆแล้วคือต้องออกหมดเลยครับ
I don't think so.
เอ่อผมผมอาจจะทำเร็วนะครับแต่ถ้าหากว่าเกษตรกรท่านใดจะทำก็เอ่อ
No, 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 no. I don't think so.
ท่านใจเย็นๆนิดนึงนะ
No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
เมื่อเอา รากออกหมดแล้วนะครับเราทำความ สะอาดครับ เอ่อขั้นตอนความสะอาดเนี่ย ท่านลอกในส่วนที่เป็น กากแห้งออกให้หมดนะครับ
I don't think so. No, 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 no.
พอลอกกากแห้งเสร็จแล้วเนี่ย
ในส่วนของยอดนะครับเราสามารถที่จะ
You'll have it.
เอาไปขยายพันธุ์ต่อได้ตามปกตินะครับ
Maybe someday it'll all work out. Until then, nope,
ตอนนี้เวลาเรา เราจะหั่นเราก็จะดู
a nope, a nope,
ว่า
a nope, definitely nope,
เราจะเอา ตาไว้นะครับ
a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever Happen. Oh no.
ครับยอดสามารถเอาไปปลูกได้ตามปกตินะครับ
เขาไม่มีรากก็ไม่เป็นไรนะคะ
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเขาสร้างรากใหม่ครับ นะ
อืม
ทีนี้ในส่วนที่บอกเกษตรกรว่าถ้าเราจะขยายพันธุ์นะครับถ้าหากว่าท่านต้องการจำหน่ายหรือต้องการจะขยายพันธุ์ปลูกเองหรือแบ่งปันคนอื่นก็แล้วแต่นะฮะเพื่อจะให้ได้ปริมาณเอ่อเราก็สังเกตว่าจะเห็นมีตานะครับเราต้องการเพียงตาเท่านั้นนะฮะ เท่านี้แหละครับ นะชิ้นตาที่เราจะเอาไปขยายพันธุ์นะครับ อย่างนั้นที่ผมบอกเบื้องต้นว่าถ้าเผื่อต้นไม้ต้นนี้มีกี่ตาเราก็เราก็จะได้จำนวนต้นเท่านั้นนะครับ
เอ่อปัจจัยสำคัญคือต้องเลี้ยงลำต้นให้ใหญ่แล้วก็แข็งแรงใช่ไหมคะ
ใช่ครับต้นไม้ที่จะขยายพันธุ์ได้ดีก็คือต้นไม้ที่มีความ แข็งแรงนะครับลำต้นแข็งรากเดินได้ดีแล้ว
ซึ่งอายุของต้นไม้ให้ดูที่ใบใช่ไหมคะ
ครับต้นไม้ ในแต่ละต้นเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วการเติบโตของต้นไม้จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า วันถึง สามสิบ วันนะครับต่อหนึ่งใบ วัสดุที่จะใช้เพาะชำนะครับ ผมไม่แนะนำให้ท่านไปใช้วัสดุที่มีราคาแพงนะครับ ที่เราเห็นอยู่เนี่ยเราใช้แต่เพียงขุยมะพร้าวเท่านั้นนะครับนะแต่ขุยมะพร้าวที่จะใช้เนี่ย ขุยมะพร้าวส่วนใหญ่ที่ ออกมาจำหน่ายเนี่ย มะพร้าวจะยังไม่แก่ ขุยมะพร้าวยังมีความ เขียวอยู่นะเพราะฉะนั้นก่อนที่ท่านจะเอามาใช้งานเนี่ยสมควรจะไปตากสักแดดหรือสองแดดเพื่อให้แห้งสนิทก่อนขุยมะพร้าวที่ท่านลงมาแช่น้ำเนี่ยในส่วนของที่อิ่มน้ำเนี่ยเขาจะอยู่จะจมลงไปอยู่อยู่ที่ก้นนะ ในส่วนนั้นไม่แนะนำเอามาใช้เพราะว่าส่วนนั้นเนี่ยจะอุ้มน้ำมากเกินไปถ้าอุ้มน้ำมากเกินไป มีโอกาสทำให้ต้นไม้นั้น ติดเชื้อราหรือโอกาสเน่าได้ให้ใช้ในส่วนขุยมะพร้าวที่ลอยน้ำนะครับ นะ ท่านหยิบมากำมือหนึ่งแล้วแล้วถ้าบีบน้ำ ให้สะเด็ดน้ำพอดี นะครับ นะไม่ต้องขนาดบีบไปจนแห้งจนเกินไปนะครับ
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday It'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope,
ไม้ใบทั่วไปนะ ครับ
nope, a nope, probably
นะ เราก็ขยายพันธุ์โดยวิธีเดียวกันเลยครับ
ever gonna happen.
นะครับ
Oh no.
นะเราจะนำยอด
So,
นะครับลงกลับไปขยาย
no, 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 no.
พันธุ์
I don't think so.
นะครับ
No, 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 no.
ใบไหนที่ไม่มีความจำเป็นนะครับเราเอาออก
It's ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your
ให้ท่านนำ
Maybe some.
ต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนยอดที่ท่านเอาอยู่หรือว่าต้นไม้ที่ท่านวางข้อแล้วนะครับเข้าถุงอบ ครับ เมื่อเกษตรกรนะครับ เข้าถุงอบนะครับ นะเท่านี้เรียบร้อยครับแล้วท่านก็นำเอาไปไว้ ในใต้แสงลำไรนะครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นเกร็ดความรู้ดีๆนะคะ จากบ้านสวนพฤกษา ไม้ด่าง ไม้ประดับไม้มงคลอยุธยาค่ะ ที่วันนี้นะคะ ได้มีโอกาสนำความรู้ดีๆสำหรับคนรักไม้นะคะมาฝากกันค่ะ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะ ที่ให้โอกาสกับทีมงานและ พวกเราค่ะ ลงพื้นที่มาดูเรื่องของการรักไม้การขยายพันธุ์ไม้ด้วยค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับด้วยความยินดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
และช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะนำรายการจากลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี ครับท่านผู้ชมครับ
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.